ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคประชาชนครับวันนี้ผมเห็นสมาชิกในห้องประชุมครับบางตาครับอยากจะเช็คความตั้งใจทำงานของสสฝ่ายรัฐบาลหน่อยครับขออนุญาตนับองค์ประชุมครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองครบนะครับ มีผู้ขอนับองค์ประชุมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ ท่านท่านรองเรียบร้อยแล้วครับ ไม่อยากอภิปรายแล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากอภิปรายแล้วเหรอ เชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมนะครับ ตอนนี้อยู่ไกลกันมากมั้งครับเนี่ยอยู่ตามห้องอนุห้องกรรมาธิการ ห้องงบประมาณ นะครับ เอาวิปช่วยแจ้งแจ้งกันหน่อยนะครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับขอขออนุญาตครับชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็ขอให้ท่านประธานรอองค์ประชุมสักเล็กน้อยครับเพราะว่าวันนี้มีการประชุมกันหลายห้องครับทั้งกรรมาธิการงบประมาณอนุกรรมาธิการงบประมาณเองก็ประชุมพร้อมกันเจ็ดห้องเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกที่เสนอนับองค์ประชุมเองพรรคท่านเองก็อยู่ในห้องประชุมเพียงแค่ ห้าหก ท่านก็ขอให้ ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับให้เพื่อนๆที่อยู่ตามห้องกรรมาธิการต่างๆได้เข้ามาร่วมเป็นองค์ประชุมและจะได้เดินหน้าพิจารณาต่อขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวรอครับรอครับ ตกลงจะ อยากอภิปรายต่อไหมครับ
ท่านประธานคะสองศูนย์เก้าประภาพรขออนุญาตให้ท่านประธานรอสักสิบนาทีค่ะเพราะว่าดิฉันก็วิ่งลงมาจากห้องเพราะว่าในห้องประชุมอนุงบประมาณก็ไม่ได้ยินเสียงค่ะท่านขอบพระคุณค่ะ
ครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ตรวจสอบองค์ประชุมนะครับให้มาอยู่ในห้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอก เอ่อค่อยเสียบบัตรแสดงตนนะครับตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ ทำไมอ่ะ
ท่านประธานขออนุญาตครับ
อ๋อเขาอยู่ลองที่ดีก็มีอ่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ผมผมผมครูมานิตสังพุ่มครับ ผมผมครูมานิตสังพุ่ม พรรคเพื่อไทย ผู้แทนจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ผมขออนุญาตท่านประธานที่จะ นำเรียนเสนอต่อที่ประชุมเพื่อเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งครับ จริงๆการขอนับองค์ประชุมนั้น เป็นความสวยงามครับ เป็นความถูกต้องของเพื่อนสมาชิก ถ้าเกิดมีสมาชิกคนหนึ่งคนใดในพรรคหรือในสภาแห่งนี้ ลุกขึ้น ขอนับองค์ประชุมและมีผู้รับรองถูกต้อง ก็เป็นความสวยงามครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากเล่านิดหนึ่ง เล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่โดยเฉพาะน้องเขา นะครับผมถือเรียกว่าน้องได้ก็อายุน้อยกว่าผมจริงๆแล้วท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเลยผมเรียกว่าพี่ก็ได้ ในสมัยที่แล้วเนี่ย เราก็อยู่ฝ่ายค้านด้วยกันท่านประธานจำได้ว่าถ้าวันพฤหัส เป็นเรื่องรายงานการประชุมประจำปี ของหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามานั้น เราอยากมันผ่านไปทุกหน่วยงานเพราะมันจะเริ่มไม่ได้มีเรื่องค้างสภา แล้วเราต้องมาขอประชุมกันทุกวันศุกร์ เพราะเรื่องมันค้างอยู่ในสภาแห่งนี้ เพื่อให้สภานั้น อย่าให้มีรายงานการประชุมค้างเหมือนคดีลกศาลนั่นแหละครับ เราจะนิยมนับกันในช่วงวันพุธเพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่มีความจำเป็น ที่จะต้องตรวจสอบดูแลรายละเอียดแล้วก็มีความจำเป็น แล้วในช่วงนี้ท่านประธานที่เคารพครับ คณะกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่ แล้วโดยเฉพาะอนุนี่น้องผมที่นั่งใกล้นี่ท่านสสพัฒนาสัพพโส จากสกลนครนี่เป็นประธานอนุที่ดินสิ่งก่อสร้าง ก็บอกผมว่าพี่เรื่องกำลังเยอะมากเลย
ครับครับ
ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
ครับ
พยายามเร่งแล้วอธิบดีทั้งนั้นมานั่งรออยู่หน้าห้องประชุม
ครับ
แล้วเรามาเรียกกันนะประชุมเกิดใครเสนอยติขึ้นมาอีกว่าขอนับเป็นรายบุคคลท่านประธานครับ
ครับ
ค่ำครับ ค่ำเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะขอร้องเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดือนนี้อย่านับแต่ครับ ค่อยไปนับเดือนหน้า ให้ประชุมงบประมาณมันเสร็จก่อนงบประมาณเสร็จนับก็นับเลย ผมเองนะผมอยู่สภาอยู่แล้วท่านประธานก็ทราบ
ครับ โอเคครับครั่บ
แต ถ้าเป็นไปได้วันพฤหัสนี่รายงานประจำปีของแต่ละกรมต่างๆนี่ให้มันผ่านไปเถอะมันจะได้ไม่ลก
ครับ เอาละครับขอบคุณมาก
แต่ถ้าดึงนานๆนี่ผมเป็นห่วงโดยเฉพาะท่าน
ท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผู้แทนกำลังไฟแรงแบบพรรคประชาชนนี่ผม
ครับท่านประธานครับ
เอาละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บอกท่านประ ธานนับผมยินดีเพราะผมอยู่ผมยินดีอยู่แล้วแต่อยากจะเล่าเป็นข้อสังเกต
พอแล้วครับ
ท่าน
พอแล้วครับ ท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วนะครับ กดปุ่มแสดงตนเลยนะครับ เชิญท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับ
ท่านประธานครับจริงๆเรื่อง ท่านประธานครับผมเอกราชสมาชิกสภาผู้
ท่านท่าน
ท่านประธานครับ
แทนราษฎรเขต
เอกราช
ผมยกมือก่อนนะครับ
ดอนเมืองครับ
ประท้วงหรือไงครับ
ท่านประธาน
ครับคือเรื่องการนับองค์ประชุมเนี่ยครับ
ท่านประธานครับผมผมยกมือก่อนนะครับ
เดี๋ยวทีละคนครับเอาท่านท่านเอกราชแล้วแล้วก็ท่าน
ท่านประธานผมติดตาม การนับองค์ประชุมวันพฤหัสสมัยสภาชุดที่แล้วท่านประธานขอนับบ่อยที่สุดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านประธานคงเข้าใจสมาชิกพรรคฝ่ายค้านดีขอบพระคุณครับ
ได้ครับท่านประธานครับ
เอาเชิญครับ
ครับวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับ ขอเสนอนับองค์ประชุมแบบขานชื่อครับจะได้รู้ว่าสสท่านใดจังหวัดไหนมาทำงานและไม่มาทำงานบ้างครับขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ตอนนี้เช็คองค์ประชุมเบื้องต้นก่อนนะครับ
ฮะ
ให้ท่านสมาชิกกดปุ่มแสดงตนเลยครับ
ฮะ อืม
มีผู้เสนอนับองค์ประชุมนะครับแล้วก็มีเสนอนับเป็นราย ขานชื่อนะครับเป็นรายบุคคลนะครับ
ท่านท่านประธานครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดแสดงตนครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดแสดงตนนะครับ
นพดลหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
เข้ามาแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยนะครับ วันนี้ห้องงบประมาณห้องใหญ่ก็พิจารณานะครับแล้วก็อนุกรรมาธิการเจ็ดคณะนะครับก็ กำลังชี้แจงกันอยู่แล้วก็ข้าราชการที่มาชี้แจงหน่วยงานต่างๆก็ วันนี้ก็เต็มสภานะครับ ยังไงก็รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงเพราะว่าบางทีบางอนุติดพันอยู่นะครับ
ท่านประธานครับเจเดศรีราชศูนย์ห้าหกแสดงตนครับ
ศูนย์ห้าหกแสดงตนนะครับ
ท่านประธานนะ ผมผมครูมานิตสังพุ่มครับ เพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์ผมขอหารือท่านประธานนิดนึงฮะ คือผมไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนที่ พรรคประชาชนเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยเขาเป็นคนเสนอนับองค์ประชุม อันนี้เข้าใจได้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอ ให้นับ ขานชื่อ นับองค์ประชุมโดยการขานชื่ออันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่านานแล้ว เราไม่เคยนับองค์ประชุมกัน เพิ่งเพิ่งมามีวันนี้แหละครับ ผมก็ตกใจไม่หายอยู่ว่าไม่คิดว่าเป็นพรรคประชาชนด้วยครับ ที่เสนอนับองค์ประชุม
ไม่เป็นไร
ก็เลยอยากถามประธาน
ครับไม่เป็นไรครับ
ว่า ขั้นตอนที่ประธานกำลังให้เช็คชื่อเนี่ย เช็คเพื่ออะไรแล้วทำยังไงแล้วจะเอาขั้นตอนการขานชื่อกันยังไงมันจะได้เป็นบรรทัดฐานเพราะผมเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ย ก็จะนับองค์ประชุมกันเรื่อยๆแหละครับ
ครับครับ
ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเมื่อได้นับอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะนับเรื่อยๆครับ
ครับครับ โอเคครับเข้าใจครับ
ก็ประธานต้องอธิบายความนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
พวกเราจะได้เข้าใจครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ คือ มีการเสนอนับองค์ประชุมนะครับโดยการเสียบบัตร กับการนับองค์ประชุมโดยการขานชื่อ นะครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบองค์ประชุมขั้นแรกก่อนนะครับ เราตรวจสอบองค์ประชุมถ้าองค์ประชุมครบแล้ว นะครับเราถึงจะโหวตว่าจะให้นับองค์ประชุมแบบ ขานชื่อหรือแบบเสียบบัตรนะครับ ตอนนี้เราตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ เข้าเข้ามาแล้ว กดปุ่มแสดงตนเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เชิญครับ
อพอดีทางเพื่อนสมาชิกแจ้งมาครับตอนนี้อยู่ในห้องน้ำกำลังหนักอยู่ครับ ก็ขอเวลาหน่อยครับเร่งๆแล้วครับ
ครับครับ เชิญครับเชิญ
ท่าน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ คณะอนุกรรมาธิการ ผมเป็นประธานอนุ แล้วพี่น้องผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาจากทางใต้ไกลสุดครับ และหลายๆจังหวัดอยู่ในการระหว่างการพิจารณา พอนับองค์ประชุมเขากลด่ากันนะฮะ ไม่เชื่อไปถามดูได้ แทนที่ข้าราชการที่เขามาชี้แจงเนี่ย เขาจะได้รีบชี้แจงแล้วเราก็ได้ได้ซักถาม เนื้อหาสาระอะไรต่างๆแต่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่นะฮะมันคืออะไรครับ ขอถามหน่อยครับอยากเป็นผู้แทนราษฎรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
นับก็นับได้ นะ
ครับเป็นสิทธิ์
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมไม่เห็นด้วยผมสงสารข้าราชการที่เขามานั่งรอคอย นะครับเมื่อวานก็วิ่งขึ้นวิ่งลง ถ้าผมไม่แข็งแรงหน่อยนี่นะ ผมเป็นลมตายแล้วหัวใจวายตายแล้วเมื่อวานเนี้ย แล้ววันนี้อีกนะฮะ
ครับ
ทั้งๆที่กำลังประชุม รัฐบาลก็มอบนโยบายก็พักการประชุมไปมอบนโยบายของยาเสพติดครับ ท่านผู้ว่าก็มารออีก พอมารอกำลังจะพูดคำสองคำครับนับองค์ประชุม
ครับครับ
นี่คือประชาธิปไตยก็โอเคละประชาธิปไตยประชาธิปไตยมีหน้าที่ในการนับองค์ประชุมเหรอครับ
ครับครับ
ผมขอบอกให้พี่น้อง
ไม่เป็นไรครับ
ประชาชนเนี่ยได้รู้เลยนะครับว่า
เป็นสิทธิ์ครับ
นี่คือวิธีการของพรรคไหนก็แล้วแต่พรรคฝ่ายค้านไม่ได้สร้างสรรค์ครับพี่น้อง
ครับครับ ครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับเป็นสิทธิ์ของเขา
ก็สิทธิ์ก็สิทธิ์ครับ
ครับครับเอาละ
แต่ผมต้องการพูดแบบนี้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นให้รู้เลยนะครับ
ครับเป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะผมต้องการไปประชุม เห็นใจข้าราชการนับร้อยครับมารออยู่ครับ
ครับครับ
สามทุ่มก็ไม่เสร็จ
ท่านประธานครับ
ครับครับ
ถ้าจะไปนับองค์
เอาละเอาละ พอสมควรแล้วครับ พอสมควรแล้วท่านเข้าใจแล้วครับ
ท่านประธานครับผมผมยกมือครับยืนขึ้นแล้วยกมือครับประท้วงท่านประธานนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับผม
ตามข้อเก้าครับผมธนยศทิมสุวรรณครับ
ครับ ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคภูมิใจไทยครับขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยนะครับจริงๆวันนี้พรรคภูมิใจไทยก็มาร่วมประชุมนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับมา เพื่อประชุมนะครับแล้วก็ถึงแม้วันนี้วันเป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งเราทราบดีครับว่าวันพฤหัสเนี่ยไม่มีกฎหมายเข้านะครับแต่เราเองก็
ครับครับ
มาร่วมลงชื่อในการเข้าประชุมครับก็จริงๆแล้ว ท่านสมาชิกผู้อาวุโสนะครับก็ได้ได้กล่าวนะครับสอนผมเองตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับว่า
ครับ ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
องค์ประชุมเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับก็ฝากท่านช่วยควบคุมดูแลองค์ประชุมด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับครับ
ท่านประธานครับ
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 ทางนี้ครับ
ประธานประธาน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางนี้ก่อน
ครับจุลพันธ์ครับขออนุญาต
เอาเอาขอท่านจุลพันธ์ก่อนเนาะแล้วก็ท่านนะ
ครับให้ท่านจุลพันธ์ก่อนเลยไหมครับ
ขอบคุณครับ
ก็ ท่านจุลพันธ์ก่อนเลยครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยครับ จะเรียนหารือท่านประธานในข้อบังคับการประชุมข้อที่สามสิบสองครับ ท่านประธานครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกเสนอให้มีการตรวจสอบองค์ประชุม นะครับโดยปกติเราก็จะใช้กลไกในการเสียบบัตรลงคะแนนนะครับแต่มีเพื่อนสมาชิก ท่านวัชร วัชรพลขาวขำเนี่ยได้เสนอว่าให้ตรวจสอบด้วยการ ขานชื่อ นะครับท่านประธานก็วินิจฉัยว่าเป็นญัตติที่ต้องมีการลงมติก่อนว่าจะใช้วิธีการใดซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าท่านประธานดูข้อสามสิบสองนะครับอำนาจในเรื่องของการกำหนดวิธีการตรวจสอบองค์ประชุมเนี่ยเป็นอำนาจของประธานโดยแท้ครับเพราะข้อสามสิบสองเนี่ยบอกว่าประธานมีอำนาจปรึกษาหารือที่ประชุมในปัญหาใดๆ กำหนดวิธีการตรวจสอบองค์ประชุมสั่งพักการประชุมเลื่อนการประชุมหรือเลิกการประชุมได้ที่ตามตามที่ประธานเห็นสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเพื่อนสมาชิกเสนอว่า กลไกในการตรวจสอบองค์ประชุมครั้งนี้ฝั่งหนึ่งบอกว่าใช้กลไกการเสียบบัตรอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าใช้ในการเรื่องของการขานชื่อรายบุคคล เป็นอำนาจของประธานครับที่จะวินิจฉัยว่าเราจะเลือกวิธีการใดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านประธานตัดสินใจว่าจะใช้การขานชื่อหรือการเสียบบัตรเนี่ยท่านประธานสามารถดำเนินการได้โดยชอบตามอำนาจของท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมที่สามสิบสองครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ท่านอื่นไม่ต้องนะ ไม่ต้องเดี๋ยวรอรอนะครับ ครับคือคืออย่างนี้นะครับเราก็ อารุ่มอร่วยกันแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้มันขัดแย้งกันเยอะคือว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเรานับแบบขานชื่อเนี่ยนะครับ บางจังหวัดจะต้องนอนค้างอีกหนึ่งคืนนะครับที่มาชี้แจงเนี่ยนะครับก็เราจะใช้เวลาเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอพิจารณาว่าให้ท่านกรรมาธิการงบทั้งอนุทั้งหลายนะครับได้ไปประชุมนะครับแล้วก็ไปตอบข้อซักถามแล้วก็ไป ไปคุยกับข้าราชการที่เขามาชี้แจงนะครับวันนี้ขอปิดประชุมครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.